น่าเศร้าใจแค่ไหน ข้าวดีดเต็มทุ่งต้องฉีดทิ้ง
ทิ้งเลย
นะโอ้โหเป็นไฟเลยครับ
ค่ะ
คือว่าไม่ได้ข้าวเลย ไม่ได้ข้าวเลยต้องฉีดทิ้ง
ค่ะ อันนี้ฉีดฉีดทิ้งหมดเลยเพราะมันเป็นข้าวดีด
นี่เขาพามาดูเนาะ เขาบอก ทางนู้นน่ะทั้งทุ่งเลย
นี่นะคะ ตัดแล้วก็แล้วนะคะ
ไม่ได้
ไม่ไหวนะคะ ก็เลยก็เลยต้องฉีดทิ้ง ฉีดทิ้งทั้งแปลงเลย ฉีดทิ้งทั้งแปลงเลยนะคะนี่นะคะ
ครับ เนี่ยครับ พี่น้องเกษตรกรชาวนาของเราถ้าเจอแบบนี้โอ้น้ำตาแทบร่วงเพราะว่าทำงานก็ต้องลงทุนแล้ว แต่พอข้าวออกมาแทนที่จะได้ข้าว กลับได้อีดีดมาแทนครับ ถึงขั้นยอมสลัดทิ้งเลยเพราะว่าข้าวไม่ได้เลยครับ มันเป็นอีดีดเต็มทุ่งเลยเขาเลย ฉีดทิ้งทั้งทุ่งเลย ทั้งแปลงเลย น่าเสียดายมากครับผมครับ ประมาณนี้ต้องแก้ไขตั้งแต่เริ่มต้นจากการทำนาเนาะก็คือว่าถ้าเราเริ่มต้นจากการทำนาเอาน้ำเข้า เรามาหมักเทนเดอร์ ก็จะช่วยไปใน แปดสิบหรือไม่เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับผมแน่นอนเนี่ยถ้าเราใช้เทนเดอร์นะครับ ครับผม
ปัญหาข้าวดีดข้าวเด้งเป็นปัญหาที่กวนใจเกษตรกรทำให้ ข้าว ไม่ได้ผลผลิต ถึงกับต้องฉีดทิ้ง ถ้าเราแก้ไขเริ่มต้นโดยการที่หมักเทนเดอร์หรือสลายตอซังข้าวและ เมล็ดข้าวดีดกำจัดตั้งแต่เริ่มต้น ผลผลิตก็จะออกมาสวยงาม หลังจากที่ พืชของเราหรือต้นข้าวของเราได้ไม่เกิน สิบห้า วันเราก็ฉีด กิ่งทองหรือใส่ใบหยกหรือเรดลาวา ผสมกับเคมีแต่ส่วนน้อย ก็จะได้ข้าวที่งาม และไม่มีข้าวดีด หรือถ้าทุ่งนาไหนมีข้าวดีดก็จะลดน้อยลง เช่นทุ่งแปลงนี้ของนาลุงทูบ กำจัดตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เป็น ลงทุนทั้งที ลองดูสักตั้งหนึ่ง ลองหมักเทนเดอร์ตั้งแต่ตอนที่ เราไถกบตอซังข้าว ฉีดย่อยสลายตอซังข้าวด้วยเทนเดอร์ หลังจากนั้นเราก็ใช้ แร่ธาตุภูเขาไฟไม่ว่าจะเป็นใบหยกหรือเรดลาวา ช่วยให้ต้นข้าวดีดไม่เจริญเติบโต ไม่แตกกอ แต่ข้าวดีของเราเจริญเติบโตและแตกกอ รวงใหญ่ รวงยาว หนา จากเดิมทีข้าวกขห้าเจ็ด นับเมล็ดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ เม็ด แต่ใช้ของเราครบสี่สหาย เมล็ดข้าวรวงหนึ่งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เมล็ดกันเลยทีเดียว จากที่เราใช้เทนเดอร์ย่อยสลายตอซังข้าวนั่นเอง